สรุปผลการดำเนินโครงการ กสศ ระยะที่หนึ่ง โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาอาชีพ การทอผ้าฝ้ายและการแปรรูปผ้าฝ้าย จัดกิจกรรมโดย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอผาขาว สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเลย โดยได้รับทุนสนับสนุนจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา โดยมีแผนงานและการจัดกิจกรรมโครงการดังต่อไปนี้ แผนงานที่หนึ่ง กิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ประชุมคณะทำงานดำเนินงาน โดยคณะทำงานมีความเข้าใจในกระบวนการทำงาน กิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง เวทีทบทวนกลุ่มเป้าหมาย ร่วมกับผู้นำชุมชน ชี้แจงวัตถุประสงค์โครงการในพื้นที่ดำเนินงาน และวิเคราะห์ความต้องการของผู้ร่วมเรียนรู้ โดยมีความเข้าใจถึงวัตถุประสงค์ของโครงการในพื้นที่ดำเนินงาน และคัดเลือกกลุ่มเป้าหมายผู้ร่วมเรียนรู้ ประกอบด้วย กลุ่มเป้าหมาย ผู้นำชุมชน คณะทำงานในพื้นที่ แผนงานที่สอง กิจกรรมที่ สองจุดหนึ่ง เวทีแลกเปลี่ยน การดูแลสุขภาพ กาย ใจ และสิ่งแวดล้อมที่ดี โดยสามารถแบ่งงานตามความต้องการของผู้ร่วมเรียนรู้ ให้มีความรู้ ความเข้าใจ ในการดูแลส่งเสริมสุขภาพ กาย ใจ และสิ่งแวดล้อมในชุมชน กิจกรรมที่ สองจุดสอง ให้ความรู้เรื่องฝ้าย และการย้อมฝ้ายจากสีธรรมชาติ โดยผู้ร่วมเรียนรู้มีความเข้าใจเรื่องฝ้ายและการย้อมฝ้ายจากสีธรรมชาติ กิจกรรมที่ สองจุดสาม ให้ความรู้เรื่องขั้นตอนวิธีการทอผ้าฝ้าย และการแปรรูปผลิตภัณฑ์ โดยผู้ร่วมเรียนรู้ได้เรียนรู้ขั้นตอน และวิธีการทอผ้าฝ้าย และการแปรรูปผลิตภัณฑ์ของผ้าฝ้าย กิจกรรมที่ สองจุดสี่ เทคนิคและวิธีการ การย้อมฝ้ายจากสีธรรมชาติ โดยผู้ร่วมเรียนรู้ได้เรียนรู้ ขั้นตอน เทคนิควิธีการย้อมฝ้ายจากสีธรรมชาติ และได้ลงมือปฏิบัติด้วยตัวเอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอผาขาว ขอนำเสนอสรุปผลการจัดกิจกรรม ตามแผนการจัดกิจกรรมที่ดำเนินการแล้ว ตามโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาอาชีพ การทอผ้าฝ้ายและการแปรรูปผ้าฝ้าย โดยได้รับทุนสนับสนุนจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ